สมสมัยก่อนกันเก็บเห็ดปวกไว้อย่ามาเด้อ
อย่ามาเด้อกำลังขี่มาติ
อ๋อ
แมน
ขี่ไหนได้เพิ่นเก็บ
โอ
นี่หนึ่ง
้
สอง เก็บรถเนาะ
นี่นี่ดอกตูมมันดอกตูมมันนี่อืมอืม
มามาทายมาทายเร็วมาทายเอา เก็บไปแกงให้เจ้าภาพกินเลยได้บัดเพื่อนเพชรเพิ่นมีหอดยานางพุ่นเด้อ
โอ้ยเห็ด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 
เออเห็ด
พี่พี่พี่เนี่ยนี่กุ้ม พุ่นแหงหลายพุ่นแหงหลาย
อุ้ยเห็ดอีหยัง
โอ้ยไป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 
เฮ็ดน้ำหมากเฮ็ดน้ำหมากเนี่ยบ้านเฮาเอิ้นเฮ็ดน้ำหมาก
โอ้ย สร้างเกิดเนาะ
พยายามเทเลอร์ทลาอยู่
พุ่นน่ะนั่นนั่นก็มีน่ะ
เด้เนาะ
โอ้ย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 จักสิไทยหม่องใดบาดมัก
ตะกี้อยู่บ้านเฮาแล้วมันขึ้นตั้งแต่น้ำอัน
อืม
อุ้ยน่ะได้ลูก
น้ำปลาเนาะ
โอ้ยนี่
เล็กแดง
อันนี้มัน
นี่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 
แล้ว
ต้นไม้เด้อนี่ต้นนี้ต้นย่างต้นจิกต้นย่าง
นี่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  โอ้ยแต่จะ
อันนี้เกินอยู่ใต้ต้น
ลูกเล็กเล็กแดงแล้ว
ใต้ต้นบักนาว
อืม
ไอ้จอกมาบ่ล่ะน่ะ
โอ้ยนี่นี่นี่ดอกตูมเนี่ย
บ่
เต้ามาเต้าเอาถ้วยมาเดี๋ยวเราต้องไปล้างให้มันสะอาดแล้วจัง
จ๊อก โอ้ยถึกแล้วถึกแล้วโทษถามแล้ว
ใช่
โอ้ยตรงนี้มันตายแล้ว
อยู่เฮ้ย
พวกนี้ว่าทารับโทรศัพท์นี่ก็ว่า
เออ
ทาแน่ทาจอกแน่ลงลงนั่น
โอ้ยตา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 ยข่อยสะออนเด้
เอ้ยมามามาเบิ่งแน่น่ะลูกเล็กเล็กแดงมันก็เกิด
โอ้ยข่อยสะออนเด
เอาแล้ว เขาสิเอาตรงนี้ก่อนมีหลายอยู่
้